สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆในการทอดมันฝรั่งด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นเลยแล้วก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ จากนั้นเตรียมน้ำใส่หม้อแล้วก็เอามันฝรั่งใส่ลงไปเลยค่ะ ยังไม่ต้องรอให้น้ำเดือดนะคะ ใส่มันฝรั่งลงไปเลยค่ะ แล้วก็นำไปต้มนะคะ เราจะต้มแค่ให้มันฝรั่งมันเปลี่ยนสีแล้วก็ขยายตัวนะคะ ไม่ต้องต้มให้สุกมากค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดนะคะ มันฝรั่งเราเริ่มจะเปลี่ยนสี รออีกสักหน่อยนะคะ ให้มัน ขยายตัวอีกสักนิด จากนั้นเราก็นำมาเทใส่ตะแกรงเลยนะคะ แล้วก็ผึ่งไว้คลายความร้อนออกค่ะ เมื่อมันฝรั่งเราคลายความร้อนแล้วนะคะ เราก็เอานำมาทอดรอบแรกเลยค่ะ น้ำมันจะต้องร้อนนะคะ แล้วก็น้ำมันก็จะต้องมีปริมาณที่เยอะพอสมควรนะคะ รอบแรกเราจะทอดแค่ให้มันด้านๆนะคะ เสร็จขั้นตอนการทอดรอบแรกนะคะ เราตักใส่ตะแกรงแล้วก็เอามาผึ่งลมให้มันเย็นนะคะ จากนั้นเราจึงจะเอาไปทอดรอบที่สองค่ะ มันจะทำให้มันฝรั่งกรอบนะคะ เราจะทอดรอบที่สองกันต่อนะคะ น้ำมันจะต้องร้อนจริงๆนะคะ เมื่อใส่ลงไปมันจะต้องเกิดฟองแบบนี้ขึ้นมานะคะ มันฝรั่งของเราจึงจะไม่อมน้ำมันค่ะ แล้วก็ใส่ที่เหลือลงไปเลยค่ะ ทอดจนกว่าจะเหลืองสวยถูกใจของเรานะคะ น้ำมันร้อนแต่ว่าไฟจะต้องไม่แรงเกินไปนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้มันฝรั่งของเราไหม้นะคะ แล้วก็ไม่สวย นี่ทอดรอบสองเสร็จแล้วนะคะ เตรียมจัดใส่จานได้เลยค่ะ แซลมอนย่างกับน้ำมันมะกอกนะคะ แล้วก็โรยเกลือ แล้วก็ โอริกาโน่ค่ะ เพิ่มความหอมให้กับแซลมอนของเรานะคะ ปลาแซลมอนมีประโยชน์มากค่ะ จานนี้ของคุณพ่อบ้านนะคะ มันฝรั่งจะไม่โรยโอริกาโน่ จะโรยแค่เกลือนิดหน่อย มันฝรั่งของคุณลูกชายก็จะพิเศษนิดนึงนะคะ เขาจะชอบให้โรยออริกาโน่ เพื่อความหอมค่ะ แล้วก็โรยเกลือสักหน่อยนะคะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ กรอบมากค่ะ
It's my life. Lazy, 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 lazy.